วัสดีค่ะ วันนี้มาชม Camry นะคะ ปี สองพันสิบหก ตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนกพาชมรอบคันนะคะ ตัวนี้กับมีไฟตัดไฟตัดหมอกข้างหน้าด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าที่สวยหรูนะคะ ในแนวของตัว Camry มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ สองจุดข้างหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจังหน้าตัดขอบเป็นสีดำแล้วก็สีโครเมียมตัวนี้นะคะ สวยงามในแบบฉบับหรูหราของตัว Camry นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวพาชมรอบคันกันเลยนะคะ ตัวคันนี้นะคะ จากเดิมที่วันนั้นราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้นกลดให้เหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ กับไมค์ตัวได้เบาะเบาะเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้คอนโซลหน้าตัดด้วยลายไม้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีออกลายไม้นะคะ ตัวนี้สวยงามสวยสวยหรูนะคะ ยังไม่ทิ้งแบบฉบับของตัว Camry เดิมๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ มีคิ้วบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ ทั้งคู่หน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามนะคะ ข้างหลังนะคะ มีสามารถที่จะ control แอร์ด้านหลังได้ด้วยนะคะจุดตรงนี้นะ เบาะนั่งสวยหรูมากค่ะ เป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ ข้างในนะคะนะคะ สวยงามมากนะคะ สามารถ control จากตัวฟังก์ชันของของแต่ละเอ่อเป็นฟังก์ชันในเรื่องโทรศัพท์นะคะ ก็ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ในเรื่องการขับขี่นะคะ จะเป็นทางด้านขวามือนะคะ ตัวนี้จะมีรูปลักษณ์ของของเขาเป็นเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้มีแต่งอะไรเพิ่มเติม มีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ ให้ดูนะคะว่าเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ หรือว่า อี ยี่สิบ ได้นะคะ ตัวนี้นะประหยัดอยู่นะคะ ในเครื่อง สองพัน ภายในที่เก็บห้องสัมภาระกว้างขวางมากเลยค่ะ ตัวนี้ลึกด้วยนะคะ ตัวนี้นะ กระเป๋าเดินทางได้หลายใบ มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะคะ ให้สี่จุดขอโทษทีค่ะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อนกโตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชได้นะคะ ในราคาที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเอ่อหกปีอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย นะคะ ถ้ายังไงติดต่อมานะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ